ถ้าเรามองคัดแต่หน้ารถใกล้ๆตรงนี้ครับเราก็จะบังคับรถวอกแวกวอกแวกสายไปสายมาเราสามารถเลือกเลนให้เหมาะสมกับความเร็วของเราได้นะเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากเพิ่มความเร็ว เลนนี้มันก็จะแบบเริ่มวุ่นวายแล้วใช่ไหมเราขับ120แล้วรถคันข้างหลัง ขับที่130เขาผิดกฎหมายเราจะต้องไม่หลบให้กฎหมายไม่ได้กำหนดอย่างนั้นครับการเปลี่ยนเลนนะครับมันก็ไม่ใช่ ในเรื่องของการที่ท่องจำตีเส้นไว้ในกระจกเนี่ยกระชั้นกระชั้นแล้วรถหลังก็มาเห็นไหม ในเรื่องของการร่วมทางกับคนอื่นนะครับตอนนี้เราเป็นทางที่เพิ่งเข้ามาใหม่เราสามารถดูได้ครับว่าตอนนี้เราไปได้หรือยังนี่ครับตอนนี้เราเป็นเส้นทึบเขาจะยังไม่ให้เราออกเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาความเร็วเราอาจจะยังน้อยอยู่ ถ้าเราไปขวาเรื่อยๆเนี่ยครับบางทีมันอาจจะทำให้รถขวาที่วิ่งเร็วๆนะครับ ต้องมาชะลอเพราะเราต้องมาเบรกเพราะเราได้ครับ เขาจะค่อยๆเป็นเส้นปะไปทีละเลนครับเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะขวาได้ถ้าอยากขวาก็ค่อยๆไปครับ เราลองดูซิ ผมขอลองเปิดไฟเลี้ยวครับ อันนี้คือการที่ผมชะลอเข้าหลังนะครับเห็นไหม ผมชะลอเข้าข้างหลังซึ่ง รถเทสลาเนี่ยครับเราจะไม่จำเป็นที่จะต้องยกคันเร่งหมดเราเป็นการปรับน้ำหนักคันเร่งเฉยๆครับถ้าสมมุติว่าเรายกหมดเนี่ยมันก็จะหน่วงเยอะเห็นไหมครับเนี่ย เราค่อยๆเป็นการปรับน้ำหนักคันเร่งไหมครับ นี่เริ่มมาเลนนี้ได้แล้วเห็นไหมครับเนี่ยก็ค่อยๆสไลด์มาทีเรื่อยๆครับเรามาทีละเลนครับทำไมเราถึงจะต้องมาทีละเลน คือรถทุกคันครับเขาจะมีมุมอับ แม้ว่าเราจะมี อุปกรณ์ฟังก์ชันช่วยเหลือแจ้งเตือนมุมอับนะครับถ้าเราเลี้ยวเกินเนี่ย มันก็จะทำให้เราชนกันได้ครับถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยวแรงเกินไปนะครับเราฟาดรถเข้ามาครับมันก็จะทำให้เราชนกันได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นครับการเปลี่ยนเลนเลยเป็นการค่อยๆเอียงรถไปทีละเลนครับ เราเอียงมา1เลนปุ๊บเราก็ดูอ๋อเราไปต่อได้หรือยังมีรถอยู่ข้างๆไหมถ้ายังไม่มี โอเคเราก็ค่อยๆไปต่อถ้าสมมุติว่ามีรถอยู่ เราก็ดูครับว่าเราจะเข้าก่อนเข้าหลังเข้าได้ไหมจังหวะไหนดีนะครับอ่ะลองดู นี่ครับคลอคันเร่งนี่ ลีลี ลีลี ได้เข้ามาแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมเมื่อกี้จากอยู่ซ้ายสุดครับค่อยๆสไลด์ค่อยๆสไลด์มา แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนเลนอย่างนี้การเปลี่ยนเลนแบบถูกกฎหมายนี้มันก็จะต้องใช้ระยะทางเยอะหน่อย แต่ว่ามันได้ในเรื่องของความปลอดภัยครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับมันจะค่อยๆแจ้งเตือนมุมอับสายตาเราเราค่อยๆเห็นรถมากยิ่งขึ้นถ้าสมมุติว่าเราพลาดขึ้นมาระบบก็เตือนเรา แล้วถ้าสมมุติว่าเราพลาดไปอีกมันก็จะมีคันข้างๆที่เขาสามารถช่วยเตือนเราได้เหมือนกันครับ เวลาเราขับรถเมื่อมีความเร็วนะครับเนี่ยเราก็จะมองทางตรงที่สุดที่เรามีนี่ก็คือหลังรถเขาแต่ว่าเราจะไม่ได้มองเพ่งนะครับก็มองปกติทั่วไปมองรวมๆครับแล้วเส้นเนี่ยครับ เราจะมองให้เขาไหลผ่านตาเราสองข้าง เท่าๆกันครับ เราจะไม่ได้เล็งว่าเส้นตรงนี้จะต้องชิดขอบฝากระโปรง ไม่ครับ รถแต่ละคัน มันมีจุดมาร์กสายตาไม่เท่ากัน เลนแต่ละที่มีขนาดความกว้างไม่เท่ากัน ผม ยกตัวอย่างหลายๆท่านละกันที่เคยเอารถไปเลงกับเส้นขับตรงนี้ขับแถวบ้านมันอาจจะได้ แต่พอเปลี่ยนที่ขับปุ๊บ คราวนี้ครับ เขาขับเบี้ยวเขาขับกินเลนเพราะว่าเขา เล็งตรงนั้นตลอดเพราะว่ารถแต่ละคันถนนแต่ละที่ มันไม่เท่ากันครับเราไม่สามารถที่จะเล็งได้ วิธีเล็งนะครับก็คือ เรามองทางตรงที่เรามีเลยนู่นน่ะเนี่ยครับมองทางตรงไกลๆที่เรามีหลังจากนั้นครับ ให้เส้นสองเส้นมันผ่านสายตาเราเท่าๆกันเนี่ยครับผ่านเท่าๆกันตัวเราจะไม่ได้อยู่กลางถนนนะครับเพราะว่าเรานั่งอยู่ด้านขวานี่ถ้าเล็งตัวกลางถนนนะครับเราจะเบี้ยวแบบนี้อันนี้คือตัวกลางถนนไม่ครับ เรานั่งอยู่ทางขวาของรถใช่ไหมครับตัวเราจะกลางค่อนขวาหน่อยนึง นี่ครับก็จะได้กลางแล้วท่านไหนที่รู้สึกครับว่าฉันเนี่ยขับโยกขับวอกแวกอันนี้คือในเรื่องของระดับสายตาครับถ้าเรามองคัดแต่หน้ารถใกล้ๆตรงนี้ครับเราก็จะบังคับรถวอกแวกวอกแวกสายไปสายมาเราลองยกสายตาให้มันไกลขึ้นอีกหน่อยครับมันจะทำให้เราขับตรงมากยิ่งขึ้นครับแล้วมือนี่ครับไม่จำเป็นจะต้องเกร็งเลยเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาออกแรงกับมันเยอะเนี่ยครับแค่เอามือแปะไว้ เนี่ยครับ ถ้ามันจะเอียงจะซ้ายจะขวายังไงเดี๋ยวเราค่อยๆโยกปรับเอาได้ครับเวลาที่เส้นชัดๆอยู่ข้างตัวเรานะครับเนี่ยเราสามารถมองกระจกข้างได้นะว่าตอนนี้ รถชั้นทางขวาเนี่ย ห่างจากเส้นประมาณนี้รถชั้นทางซ้ายเนี่ยห่างจากเส้นประมาณนี้พอเราดูแล้วเนี่ยอ๋อโอเค ตรงและคราวนี้เรากลับมาเล็งข้างหน้าได้เลย มันก็จะตรงแล้วครับแต่ว่าถ้าเราดูแล้วมัน เอียงทางนั้นเยอะไปเอียงทางนี้เยอะไปเราค่อยๆปรับแก้ครับ แน่นอนครับว่าการที่เราขับรถเนี่ย เราไม่ได้ขับตรงเป๊ะ เป็นหุ่นยนต์แบบ 100% ครับ เราอาจจะทำได้แค่ 80-90% ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการคัดเส้นแบบนี้ครับเนี่ยเราจะเป็นการเล็งเส้นอย่างนี้แล้วรถมันก็จะโยก ลองดูบนถนนทั่วไปครับ เราเนี่ย อาจจะแบบค่อนๆทางนี้นิดนึงค่อนๆทางนี้นิดนึงแต่ว่าเราสามารถค่อยๆเอียงเขาได้ครับค่อยๆเอียงเลยถ้ามันจะไปซ้ายเรารู้ละนี่ครับเราจะรู้ล่วงหน้าเนี่ยนั่นคือจะไปซ้ายใช่ไหมครับเราก็เอียงขวากลับมาถ้าเราจะไปขวาอีกเราก็เอียงซ้ายกลับมาเนี่ยครับเราจะรู้ล่วงหน้าก่อนเลยเราค่อยๆคัดมาหลังจากนั้นพอคิดว่าตรงแล้วนะครับนี่ก็ตรงได้เลย การเว้นระยะห่างเนี่ยครับเราไม่จำเป็นจะต้องเล็งเสาเอาหน้ารถกดทิ่มกับพื้น ดูนั่นดูนี่ดูขอบฝากระโปรงคันนี้ครับ Tesla Model Y เห็นขอบฝากระโปรงไหม ก็น่าชะโงกนั่งอยู่เงี้ยครับก็เห็นแต่ว่ามันก็จะกลายเป็นการบังคับอยู่แค่หน้ารถตรงนี้ครับ ไม่ครับเราไม่ได้บังคับหน้ารถไม่ใช่ว่า แบบสภาพแวดล้อมที่เราควรดูแค่หน้ารถ ไม่ เราบังคับรถทั้งคันครับเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ สภาพแวดล้อม รอบตัวเราครับว่า เป็นยังไง มีอะไรบ้าง นี่ครับ หลังจากนั้นการเว้นระยะห่างครับปรับตามความเหมาะสม ได้เลย เราลองดูครับว่า ระยะห่างที่เราพอใจ ประมาณไหน ระยะห่างที่ผมพอใจ สำหรับความเร็วเท่านี้ประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าสมมุติเป็นระยะห่างของความเร็วที่มากขึ้น ระยะห่างมันก็ต้องมากขึ้นตามครับ ระยะเบรกระยะหยุดรถแปรผันตามความเร็วยิ่งความเร็วมากขึ้น เราก็จะต้องใช้ระยะเบรกมากขึ้น ระยะเบรกทั่วไปนะครับของรถยนต์เนี่ย100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เป็นรถเก๋งนะครับ บนพื้นผิวถนนแห้งก็จะอยู่ที่ประมาณสัก40 เมตร40 บวกลบ เบรกดีๆหน่อยมี39 38 มีครับแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเว้น ที่40 เมตรไหม ไม่ครับถ้าเว้น40เมตรอ่ะ ไกลมากจะกลายเป็นแบบเราขับรถแช่เลยใช่ไหมครับ เวลาเราขับรถเราชะลอรถเนี่ยครับคันหน้าเขาก็ชะลอเขาก็ยังไหลไปเรื่อยๆอยู่ต่อให้เป็นการที่ชะลอหนักๆหรือเบรกฉุกเฉินมันก็จะยังไปแบบหน่วงลงหน่วงลงแต่พื้นที่มันก็ยังกระเถิบไปข้างหน้าเรื่อยๆอยู่ครับยกเว้นแต่ในเรื่องของที่ มีอุบัติเหตุ มีสิ่งกีดขวางในเลนนั้นนะครับอันนี้มันถึงจะต้อง ใช้การที่เราประเมินสถานการณ์ไกลๆครับเนี่ยมีระยะห่างที่พอเหมาะ ไม่ได้มองอยู่กับแค่หน้ารถ ที่เรามีมองไปไกลๆไกลสุดที่เรามีครับเราอย่าไปเพ่งอย่าไปกดสายตาอยู่แค่นี้ครับ มองไกลๆมองกว้างๆจะทำให้เรารับรู้สถานการณ์ได้ดีมากเลยครับ เราสามารถเลือกเลนให้เหมาะสม กับความเร็วของเราได้นะ อยากขับความเร็วเท่าไหร่ล่ะ เราดูสภาพแวดล้อมได้ เนี่ยครับ อาจจะไม่ได้จำเป็นว่า เลนนี้จะต้อง100เลนขวาจะต้อง100เสมอไป คือการที่เราดูสภาพแวดล้อมครับขับให้มันกลมกลืนเนี่ย มันจะช่วยให้เราขับได้ไม่เกร็งไม่เครียดครับ เราก็ดูเลยว่า เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากขับสัก80เอ้า เลนนี้ก็ไม่เลวนะ เนี่ยครับไม่ใช่ว่าเราจะแบบ80ได้ทุกเลนไม่ใช่ว่า80ทางขวาก็ได้80เลนนี้ก็ได้ นะครับเราลองดูว่าสถานการณ์ไหน ที่มันเหมาะกับความเร็วที่เราต้องการเลนไหนที่เหมาะกับความเร็วที่เราต้องการ เราเลือกได้ครับ จะไม่ทำให้เราเครียดจะไม่ทำให้เราถูกกดดันครับ มันก็จะเป็นการขับที่ ชิลๆ กลมกลืนอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆอยากเร็วขึ้นเหรอเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากเพิ่มความเร็ว เลนนี้มันก็จะแบบเริ่มวุ่นวายแล้วใช่ไหมโอเคต้องเปลี่ยนละ ครับ100เลน3นี้ได้ไหม ได้สิ นี่ครับเลน3ก็ได้ ได้เลย นะครับ120ล่ะลองดูซิ ได้ไหม โอ้ ได้เหมือนกันนะ120ได้เหมือนกันนี่ครับถ้าสมมุติว่าเราดูได้เลย การโฟกัสของเราครับเนี่ย พี่เขาอยู่คนละเลนใช่ไหมครับพี่เขาไม่ได้จะเปิดไฟเลี้ยวเข้ามาพี่เขาไม่ได้จะเบี่ยงเข้ามา เราไม่เกี่ยวกันครับเรามองแค่รับรู้ว่าอ๋อพี่อยู่ตรงนั้นผมอยู่ตรงนี้เราไม่เกี่ยวกันต่างคนต่างไปโอเคได้ครับมันจะไม่ทำให้เราเกรงไม่ทำให้เรากลัวครับ ถ้าการที่เรากลัวการที่เราเกรง กับคนอื่นมากเกินไปครับแปลว่าเราสนใจคนอื่นเยอะเกินไป สนใจตัวเองครับสนใจการขับขี่ของเรา คนอื่น มองแค่รับรู้ได้ครับเนี่ยเรามองแค่รับรู้เธออยู่ตรงนั้นฉันอยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนั้น โอเคเป็นยังไง ได้เลย นี่ครับโอเคพี่ไปปุ๊บผมขอตามแล้วกันนี่ครับ คันเร่งตามเลย นี่ครับ คันเร่งอะครับ อย่าไปกลัวมันเลย ทำความเข้าใจกับมันครับทำความเข้าใจกับคันเร่งว่ากดเท่านี้ ไปเท่านี้กดเท่านี้ไปเท่านั้นแล้วมันจะทำให้เราขับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ เนี่ย ก็ขับได้ง่ายๆชิวๆเลยใช่ไหม ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนเลนนะครับ ประเทศไทยนะครับ เราจะวิ่งชิดซ้ายใช่ไหมครับ เลนขวาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอาไว้เฉพาะแซงหรือเป็นรถที่ขับเร็วครับ ตามกฎหมายนะครับเขาบอกไว้ว่า ถ้ามีรถที่เร็วกว่า เราก็จะต้องหลบให้ ไม่ได้กำหนดเลยนะครับว่า ถนนเนี่ยกำหนดไว้120เราขับ120แล้วรถคันข้างหลัง ขับที่130เขาผิดกฎหมายเราจะต้องไม่หลบให้ กฎหมายไม่ได้กำหนดอย่างนั้นครับกฎหมายบอกเลย ว่าเราจะต้องให้ทางรถที่เร็วกว่า อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่สามารถขับที่ความเร็วสูงสุดของถนนแล้วแช่ขวาได้แช่ตรงนั้นได้ เราทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ อ่ะต่อมาในเรื่องของถนนประเทศไทยวิ่งชิดซ้ายใช่ไหมครับ ส่วนมาก เลนเนี่ย จากเลนซ้ายนี่นะครับ จากเลนซ้ายเนี่ย จะเป็นความเร็วที่น้อยก่อนเนี่ยครับเลนซ้ายก็จะน้อยลงก่อนกระเถิบมาก็จะมากขึ้นกระเถิบมาก็จะมากขึ้นอีกไปขวาสุดก็จะเป็นความเร็วที่ เร็วที่สุดละ จะประมาณนี้ นอกจากว่าตรงไหนรถติดหรือมีแช่ขวาอะไรงี้ครับบางทีเลนซ้ายเขาเร็วกว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะส่วนมากมันก็จะประมาณนี้ซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนเลนนะครับ ง่ายๆเนี่ยเราก็จะต้องมีความเร็วใกล้เขาก่อนถึงจะทำให้เราเปลี่ยนเลนได้ง่าย ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ตอนนี้ผมขับอยู่ 80 ถ้าจะเปลี่ยนไปเลนขวาเนี่ย ด้วยความเร็ว 80 บางทีมันก็อาจจะยาก เลนขวาเนี่ยครับ ที่ถนนนี้เขากำหนดไว้ 120 มันต่างกันเกินมันต่างกันอยู่ที่ 40 เวลาเราเปลี่ยนไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าวิเปลี่ยนยากจังเลย โดนรถจี้รถมาอยู่นั่นไม่มีจังหวะเลยเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าในเรื่องของความเร็วครับความเร็วมันต่างกันเกินไป แล้วจะทำยังไงล่ะเราถึงจะเปลี่ยนเลนได้ง่าย หลักการง่ายๆเลยครับ อยากเปลี่ยนไปเลนที่เร็วกว่า ถ้าอยากให้ง่ายเราก็ต้องปรับความเร็วก่อน ปรับความเร็วให้ใกล้เคียงก่อน ถึงจะทำให้เปลี่ยนได้ง่ายแล้วการที่เราจะปรับความเร็วอ่ะ เราก็จะต้องเร่งความเร็วใช่ไหม การเร่งความเร็วอ่ะเราก็จะต้องมีพื้นที่ใช่ไหม เนี่ยครับ ถ้าผมนี่มีรถอยู่ทางขวา ถ้าผม วิ่งบี้ตูดคันหน้า ผมก็ไม่มีพื้นที่เร่งเนี่ยผมก็ออกไม่ได้เห็นไหมเนี่ยครับ รถมาอีกคันผมก็ออกไม่ได้มาอีกกี่คันผมก็ออกไม่ได้เพราะว่าผมวิ่งบี้ตูดคันหน้าเยอะเกิน ทำยังไงล่ะ เว้นระยะห่างครับเนี่ยเราสามารถเว้นระยะห่างดูรถเปิดไฟเลี้ยวเติมคันเร่งพร้อมกันได้เลย เห็นไหม แค่เรามีระยะห่างเพิ่มขึ้น ชีวิตเปลี่ยนเลย การเปลี่ยนเลนของเรา ง่ายขึ้นเลยไหมครับ เนี่ยแค่มีระยะห่างเท่านั้นเอง ซึ่งในเรื่องของการเปลี่ยนเลนนะครับมันก็ไม่ใช่ ในเรื่องของการที่ท่องจำตีเส้นไว้ในกระจก แล้วรถยังไม่ถึงจุดนี้ เปลี่ยนเลนได้เสมอไปหรือถึงจุดนี้เปลี่ยนเลนได้เสมอไปนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีในเรื่องของ ความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ เราไม่ใช่ว่าอยู่กันตรงนั้น อย่างเดียวเราลองนึกภาพดูครับตอนนี้เราขับมาด้วยความเร็วประมาณ70สมมุติว่าเลนขวาเนี่ยเขาวิ่งกันด้วยความเร็ว120ต่อให้เขาอยู่หลังเส้นสมมุติที่เราสมมุติไว้อะ เขามาเร็วไหม เขาถึงตัวเราเร็วไหม เนี่ยครับความเร็วมันต่างกันไม่ใช่ว่าถึง ตรงนั้นหรือเห็นเต็มคัน แล้วเราเปลี่ยนเลนได้เสมอไปนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น การเปลี่ยนเลนนะครับ มันคือในเรื่องของความเร็วและระยะห่าง ถ้าเรามี ระยะห่างแล้วเรามีความเร็วที่เท่ากันหรือมากกว่า เปลี่ยนเลนได้ครับ ไม่มีโอกาสชนกันเลยเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผม ขับจี้คันหน้าเยอะเกิน ผมก็จะไม่มีที่เร่งความเร็วใช่ไหมครับ การเปลี่ยนเลนของผมเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบเนี่ยกระชั้นกระชั้นแล้วรถหลังก็มาเห็นไหม รถหลังมา เนี่ยครับเขาก็จะต้องมายกคันเร่งให้ผม เขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบหรอกว่าเปลี่ยนเลนแบบเปลี่ยนเลนตัดหน้าเขาเปลี่ยนเลนแล้วไม่ยอมไป เปลี่ยนเลนแล้วทำให้เขาช้า ไม่มีใครเขาชอบ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเลนอะ เรามีความเร็ว เรามีระยะห่าง มันไปได้ครับนี่ครับกลับซ้ายกลับได้ง่ายๆเลยเห็นไหม เพราะว่าเลนนี้มันเป็นเลนที่ความเร็วช้ากว่าครับ มันจะกลับ ไปเลนที่ช้ากว่า ค่อนข้างง่ายครับ เดี๋ยวดูใหม่ ผมเล็งไว้แล้วว่าเดี๋ยวเอาหลังรถสีขาวป้ายแดงนะครับนี่ผมดึงระยะห่างเลยโอ้เขาออกไปข้างหน้าออกไปยิ่งดีใหญ่เลยนี่ผมดึงระยะห่าง ปืดตอนนี้ผมเติมคันเร่งแล้วเห็นปะเติมคันเร่งเปิดไฟเลี้ยว เปลี่ยนเลนไปนี่ครับแล้วเข้ามาเลนเขาเนี่ยวิ่งตามเขาได้พอดี ต่อให้รถหลังเนี่ยใกล้กว่านี้มันก็ไปได้สบายครับ เห็นไหม เรามีระยะห่าง เราไม่ต้องท่องจำเลย เราแค่เร่งปรับความเร็วเปิดไฟเลี้ยวเอียงรถไปได้เลย การเปลี่ยนเลนนะครับ จะไม่ใช่การที่เราหักพวงมาลัยแบบนี้ เนี่ย การเปลี่ยนเลนเราไม่ทำแบบนี้ เพราะว่าอะไรหนึ่งครับอันตรายมันสามารถตึ้มกันได้ง่ายๆเลยเนี่ย เห็นปะเราจะไม่ทำงี้สองเห็นอะไรไหมครับหัวโยก มันนั่งไม่สบาย มันนั่งไม่สบายครับ แล้วทำยังไงล่ะการเปลี่ยนเลนนี่ครับ เอียงรถไป เปิดไฟเลี้ยวเอียงรถไปครับ เนี่ยดูสิดูพวงมาลัยผมสิ อ่ะกลับนะ นี่ครับอันนี้คือชะลอเข้าหลัง แต่ว่าพวงมาลัยก็ยังเอียงอยู่เห็นไหมครับ อยากไปอีกละ เปิดไฟเลี้ยวเอียงรถไป ได้เลย นี่ฮะ แซงเสร็จโอ้ฉันอยากกลับ เข้าในได้ค่อยๆเอียงกลับนี่ครับ กลับได้เลย เห็นไหมครับว่าพวงมาลัยอ่ะ เราแทบจะไม่ได้ใช้เลย ทำไมถึงแทบจะไม่ได้ใช้พวงมาลัย เพราะว่ามันถูกชดเชยด้วยความเร็วแล้วครับ ยิ่งรถวิ่งเร็วมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ พวงมาลัยเนี่ยยิ่งใช้น้อยลงเนี่ยครับดูดิ ยิ่งเร็วขึ้นพวงมาลัยก็จะยิ่งใช้น้อยลงครับ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ Tesla Thailand ครับที่เอื้อเฟื้อรถ Tesla Model Y Long Range All WD ให้กับผมในการ สอนขับรถคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณ Tesla ประเทศไทยด้วยครับ งั้นถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกับ Tesla ได้เหมือนเคยครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ